ผมว่าณจุดตรงนี้มันเป็นตลาดของคนที่มีของแล้วนะถ้าเป็นกลุ่มธนาคารนะฮะถ้าคนที่ยังไม่มีของเนี่ยผมว่าใจเย็นนะครับของทุกอย่างนะครับมันก็เหมือนเซ็ตนะครับพี่ยุทธนามันก็เหมือนเดลต้านะฮะอะไรที่มันขึ้นแรงๆนะครับเครื่องมันเริ่มร้อนเนี่ยมันก็ต้องมีหยุดพักกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติ
ในมุมมองนักกลยุทธ์คุณอาทิตย์คิดว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะแบงก์ใหญ่ๆที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วบ้างพอสมควรไม่ว่าจะอยู่โซนกลางขยับขึ้นมาข้างบนหรือโซนล่างค่อยๆขยับผ่านเส้น200มาอยู่โซนกลางก็ตามเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เจอตลาดแบบนี้เนี่ยมันจะต้องถูกขายทำกำไรมาสักรอบ2รอบก่อนจะขึ้นต่อไหมในเชิงกลยุทธ์แนะนำยังไงดีสำหรับ คนที่ซื้อแล้วก็ถือหุ้นกลุ่มแบงก์มาระยะเวลาหนึ่งแล้วกำไรก็มีแต่ตลาดเริ่มย่อเริ่มชักไม่ค่อยมั่นใจเริ่มชักจะหวั่นไหวนะครับต้องมีขายล็อกกำไรออกมาก่อนไหมหรือให้กัดฟันทนถือต่อฝ่าความผันผวนช่วงนี้ในฐานะนักกลยุทธ์มองยังไงสำหรับหุ้นกลุ่มแบงก์ครับ
นะครับ ผมว่าณจุดตรงนี้มันเป็นตลาดของคนที่มีของแล้วนะถ้าเป็นกลุ่มธนาคารนะฮะถ้าคนที่ยังไม่มีของเนี่ยผมว่าใจเย็นนะครับมันไม่ใช่ timing ที่จะมาเข้าซื้อโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆอย่าง BBL นะครับโอเคคุณรัฐศักดิ์อาจจะมา preview ให้นักทุนได้ฟังนะครับว่าเป็นแบงค์ที่น่าจะมีกำไรสุทธิเนี่ยเติบโตดีที่สุดนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ในไตรมาส 4 ที่กำลังจะประกาศนะครับก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ คนเนี่ยแห่ซื้อในกลุ่ม แบงค์เนี่ยหรือว่า BBL เนี่ยเยอะ นะครับ แต่นะครับของทุกอย่างนะครับมันก็เหมือนเซ็ตนะครับพี่ยุทธนามันก็เหมือนเดลต้านะฮะอะไรที่มันขึ้นแรงๆนะครับเครื่องมันเริ่มร้อนเนี่ยมันก็ต้องมีหยุดพักกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติ นะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับรถมันวิ่งมาแบบโอ้โหมาไกลแล้วนะฮะเราไม่พักเครื่องมันเนี่ยเดี๋ยวมันจะดับได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมีการลดความร้อนแรงกันบ้างนะครับอย่างเช่นตัว BBL เนี่ยนะครับ ช่วงสั้นๆเนี่ยผมถ้าแนะนำนักทุนในเชิงของกลยุทธ์นะ ผมว่าขายล็อกกำไรเล่นรอบ นะขายเล่นรอบอ่ะขายเล่นรอบนะครับถ้าท่านทนแรงเสียดทานได้ดีๆหน่อยอันนี้ผมไม่ว่านะถ้าท่านจะถือต่อนะครับก็คือท่านก็ let profit run ไป นะครับแต่ถ้าเป็น คนที่ เล่นรอบเล่นสั้นอยู่แล้วเนี่ยณจุดตรงนี้เนี่ยผมว่าขายทำกำไรก่อนนะขายทำกำไรก่อนโดยเฉพาะ BBL เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าตัว RSI ตรงนี้ฮะโอ้โห นี่หุ้นใหญ่นะครับแล้วคุณ RSI 80 อ่ะนะครับ
อืม
มันคือถ้ามองในแง่ของนักกลยุทธ์ก็มองว่า upside ที่จะไปต่อจากเนี้ย มันเริ่มจำกัด มันเริ่มจำกัดมันน่าจะมีการพักตัวลงมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงพื้นกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็ขายล็อกกำไรก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยขายล็อกกำไรเสร็จแล้วนะครับ เราจะหนีหายจากกลุ่มแบงก์ไปเลยไหมไม่ใช่ นะครับไม่ใช่นะครับเพราะว่าภาพของกลุ่มแบงก์ปีนี้ มันเป็นกลุ่มที่นะเป็นเป้าหมายเลยแหละนะฮะที่ฝรั่งจะต้องเข้าซื้อเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเอาสั้นๆก็คือในเรื่องของผลประกอบการตรงนี้ถูกไหมฮะ ถ้าเอาระยะกลางประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าก็จะมีเรื่องนี้นะครับมีเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องการประชุมของ แบงก์ชาติที่จะมีขึ้นในวันพุธที่
อืม
25 เนี่ยนะฮะที่ปลายเดือนมกราเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะครับที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1.25 นะฮะถ้าขึ้นอีก 0.25 มันจะกลายเป็น 1.5 นะครับอันนี้มันจะเป็น
อืม
sentiment บวกให้กลุ่มธนาคาร นะครับหรือแม้กระทั่งประเด็นที่คุณยุทธนาเรียนไปในช่วงต้นรายการว่าช่วงนี้หุ้นในกลุ่มอสังหาเนี่ยมันมีคนผิดนัดชำระหนี้นะไม่จ่ายดอกเบี้ย นะครับอ่ะถ้ามันมีประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังบอกว่าอะไรฮะมันกำลังบอกว่าบริษัทจดทะเบียนหรือภาคเอกชนในการระดมเงินทุนโดยการออกหุ้นกู้เนี่ยอาจจะยากขึ้นไหม นะครับเพราะมันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วเนี่ยว่า กู้ไปแล้วไม่จ่ายเงินนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรรู้ไหม คุณออกหุ้นกู้ไม่ได้คุณออกตราสารไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องไปพึ่งแบงก์ไง
อืม
นะตอนนี้แบงก์เนี่ยก็คือเป็นตายอยู่นั่งรอเลยนะว่า ไอ้คนที่เคยหนีหายจากแบงก์ไปแล้วไปออกตราสารเองเนี่ยนะครับ พอออกแล้วไม่จ่ายเขามีเบี้ยวหนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายคุณก็ต้องวิ่งกลับมาหาแบงก์ นะฮะสินเชื่อแบงก์ก็ได้หรือสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้ในเรื่องของการเก็บภาษีขายหุ้นถูกไหมฮะ
อืม
เก็บภาษีขายหุ้นเนี่ย มันจะทำให้สิ่งที่เราพูดกันก็คือมูลค่าการซื้อขายในตลาดมันจะลง PE ในตลาดที่เราเคยให้เยอะๆก็อาจจะถูก ดีเรทลง นะครับเพราะฉะนั้นลองนึกภาพดูเวลาที่บริษัทจะมาระดมทุน IPO อ่ะ นะครับถ้า PE มันไม่สูงเขาระดมทุนได้น้อยอ่ะแล้วมันจะคุ้มกับค่าธรรมเนียมที่เขาต้องจ่ายให้กับ FA ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้บริษัทที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนใจแทนที่จะ
อืม
IPO หุ้นเข้ามาก็ไปกู้แบงก์แทนนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้
เข้าทาง
เข้าทางนะฮะเข้าทางเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่ากลุ่มแบงก์อ่ะตัวไหนที่มันขึ้นมาเยอะๆ RSI มันสูงๆอ่ะนะฮะเกิน80ตรงเนี้ยขายล็อกกำไรนะครับแล้วก็ลงไปรอรับเล่นรอบไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งเลยนะครับขายเสร็จล็อกคือ short against port หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ ไปรับกลับคืน นะครับ โดยระยะกลางยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่
อืม
สำหรับแบงค์นะครับปีนี้เป็นปีของแบงค์เลย
ครับ
นะฮะทำไมถึงบอกว่าเป็นปีของแบงค์เพราะว่า GDP มันโต แบงค์กับ GDP มันคือฝาแฝดกัน นะฮะ GDP ไปทางไหนเนี่ยแบงค์มันก็ไปทางนั้นน่ะ นะครับถ้าปีนี้เรามองว่า
ครับ
GDP มันโตเท่าไหร่ฮะ3ถึง 3.8 ถึง 4 ถูกไหมฮะ ปีที่แล้วมันโต 2.7 ถึง 3มันโตขึ้นมาแสดงว่าสินเชื่อมันกำลังดีนะครับแล้วก็ NPL มันก็น้อยลงนะครับทุกอย่างมันเข้าทางแบงค์หมดอ่ะ นะครับเพียงแต่ว่าโอ้โหคุณเล่นขึ้นกันเร็วเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้มัน overheat ไปนิดนึงนะครับก็ขายลดความร้อนแรงลงมาก่อนนะครับทีนี้จะเอาตรงไหนล่ะนะครับก็รอลงมาย่อๆอย่างน้อยๆเนี่ยครับก็แถวเส้นค่าเฉลี่ย5วันนะครับพี่ยุทธนานะครับแต่ละตัวเลยนะ
ครับ อา ครับ
BBL ก็เช่นเดียวกันนะครับก็150ต้นๆนะฮะ150 151ผมว่าตั้งรับแถวนั้นยังได้ นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะวิ่งโอ้โหแล้วไม่ลงมาให้ท่านซื้อหรอกนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องลงมานะครับ
อืม
ก็เหมือนเซ็ตเหมือนเดลต้าถูกไหมฮะที่ขึ้นไปใกล้1,000อ่ะ
ครับ นะ
แล้วผมบอกไว้800เนี่ยมันก็ลงมาเลข8จริงๆอ่ะนะครับคือจริงๆมันอาจจะเป็น ดูขัดลาภของคนที่เขามีของนะแต่ว่าในเชิงกลยุทธ์เราก็ต้องแนะนำอย่างเงี้ยนะครับ
ครับนี่คือกลยุทธ์สำหรับกลุ่มแบงค์นะครับ
ครับ
ตัวไหนกำไรเยอะๆแล้ว RSI สูงๆเข้าเขตซื้อมากเกินไปก็ขายล็อกกำไรแต่ไม่ใช่ขายทิ้งหนีไปเลยนะรอย่อแถวๆเส้น5วัน10วันหรือ20วันค่อยย้อนกลับมาเก็บใหม่เป็นลักษณะ
ครับ
Short Against Port ก็ได้น่าจะเหมาะสำหรับช่วงนี้นะครับนี่คือกลยุทธ์สำหรับกลุ่มแบงก์ โปรครับการลดแบบขั้นบันไดสำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์นะ3หลักสูตรจาก11หลักสูตรของเราเนี่ยจะให้ราคาพิเศษเลือกหลักสูตรที่1ลดไปเลย 40% แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่2เอาส่วนลดไปมากขึ้นเป็น 50% สำหรับหลักสูตรที่2แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่3ก็จะลดเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 60% ฉะนั้นการลดราคาก็จะเป็นขั้นบันได 40 50 และ 60% สำหรับ 3 หลักสูตร Money Plus ออนไลน์ของเรานะครับ นะสนใจก็เชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับ หลักสูตร 11 ท่านอาจารย์ป๊อป เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ 10 ครับ ใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู นี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับ นี่คือหลักสูตรที่ 10 นะ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ 10 หลักสูตรที่ 9 ครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก เน้นวินัยเป็นหลักครับ วินัยสำคัญมากๆนะ หลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่9นะครับเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับนี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชมแล้วก็พูดถึงเยอะมากทั้งมุมมองความรู้ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับนี่เป็น Money Plus Online 008 ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับ7ครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่6ครับ Basic to Digital Assets จารย์แชมป์หลักสูตรที่5หลักสูตรที่4ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อ นะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลา1วัน นะเล่นรอบอะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่3นะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาส 2ถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ยนะครับยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะ swing trade เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้นนะครับเพราะว่า3หลักสูตรยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ลดอ่ะ40 50 60 40% 50% 60% เป็นขั้นบันได นะครับฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน QR code หน้าจอ นะครับสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร16ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ